ครีมถูกและดีสำหรับสาว 25 บวกขึ้นไปนะจ๊ะ ชื่อว่า KA Aging Pro Day Cream SPF 38 PA4 บวกกับ KA Aging Pro Night Treatment นะคะ มีความเด่นอยู่ที่ 12 Active ส่วนผสมเข้มข้นของเขา ซึ่งแบบว่าตัวส่วนผสมแต่ละตัวเนี่ย เน้นมาในเรื่องของริ้วรอย ให้ความชุ่มชื้น การฟื้นฟูผิวเสียให้มันสร้างใหม่ทำให้คอลลาเจนอิลาสตินมีการสร้างใหม่ที่รวดเร็วขึ้นทั้งสิ้น ถ้าเกิดว่าเราเทียบกันเนี่ยมันก็จะเห็นชัดยิ่งขึ้น เจ๊ขอเทียบให้ดูอีกทีแล้วกันนะ วันแรกที่ใช้ผิวแห้งผิวมีริ้วรอยชัดขึ้น จริง ๆ ตัวกระหรือตัวจุดด่างดำก็ชัดด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีรูขุมขนหน้าแก้มด้วย ริ้วรอยตรงข้างจมูกตรงนี้ดูชัด วันนี้เป็นวันที่ 5 ที่เจ๊ใช้เนี่ย ในความรู้สึกของเจ๊อะเจ๊รู้สึกว่า KA Cream Day and Night ตัวนี้นะ มันให้ความชุ่มชื่นแบบเร็วนะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการบำรุงแล้วเนี่ย ช่วยปกป้องผิวพร้อมลดริ้วรอยแล้วก็ต้านผิวหมองจากรังสี UV แล้วก็ PM 2.5 นะคะทุกคน ผิววันที่ 5 ของเจ๊จะเห็นได้ว่ารูขุมขนตรงหน้าแก้ม เริ่มเล็กลงแล้ว แล้วก็ผิวจากวันแรกที่แบบว่าแทบไม่สะท้อนแสงเลยเพราะมันแห้งมาก ตอนนี้ยังมีความแบบมีน้ำเคลือบผิว มีแบบความจุยซี่ของผิวนะคะทุกคน แล้วก็เรื่องริ้วรอยพอผิวมันฟูขึ้น มันก็จะมีความริ้วรอยลดลงแล้ววันนี้คือวันที่ 10 นะคะทุกคนที่เก็บผลในวันที่ 10 เนี่ย เพราะว่าผิววันนี้มันดูมีความชุ่มชื้นแบบเห็นได้ชัดเลย ในส่วนของรูขุมขนหน้าแก้มรูขุมขนหน้าแก้มก็คือหายไปหมดแล้วทุกคน